สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่รายการตามรอยศิษย์เก่ามทสค่ะ วันนี้พบกับสมาย เอส ยู ที Sharp ที่ ยี่สิบหก กันอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดสกลนครค่ะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ เราได้ไปพูดคุยกับพี่ศิษย์เก่าที่ศูนย์ภูพานและก้อนเดชน้ำแข็งหลอดไปแล้วค่ะ วันนี้ก็ยังมีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็นพี่ศิษย์เก่ามาเยี่ยมเยือนรายการของเรานะคะ ถึงที่จังหวัดสกลนครเลยค่ะ เราจะพาไปพบกับพี่ศิษย์เก่าท่านใดนั้น ตามสมายมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ศิษย์เก่าที่เรามาตามหากันแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราจะให้พี่ศิษย์เก่านะคะ ได้แนะนำตัวกันก่อนสักเล็กน้อยค่ะ เชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายเชษฐา ติชาวันนะครับ ชื่อเล่นชื่ออ้นนะครับ วิศวกรรมขนส่งรุ่นที่ห้า มสุรนารีนะครับปัจจุบันนะครับ เป็นผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไปนะครับ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่หก จังหวัดอุดรธานีครับ
แล้วตอนนี้ค่ะ พี่อ้นได้นำองค์ความรู้จากการเรียนในมหาลัยอะค่ะ ไปใช้ในการทำงานยังไงบ้าง
จะเล่าให้ฟังนิดนึงก็คือก่อนหน้านี้ผมเป็นตำแหน่งวิศวกรนะครับ เป็นวิศวกรของสตงนะครับ ก็ตั้งแต่ระดับปฏิบัติการนะครับ จนถึงระดับวิศวกรชำนาญการพิเศษนะครับ ก็คือมีหน้าที่ที่จะตรวจสอบการใช้เงินของแผ่นดินให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ ของเราก็คือการตรวจสอบงานก่อสร้างของทางราชการ ก็ได้ใช้ความรู้ในสิ่งที่ได้เรียนมาเต็มๆนะครับ
เพราะว่าใช้ความรู้ทางด้านวิศวกรไปประยุกต์ใช้ด้วย
ใช่ครับ เป็นงานตรวจสอบแบบรูปรายการ ตรวจสอบ บี โอ คิว ตรวจสอบโครงสร้างต่างๆนะครับ ว่าเป็นไปตามระเบียบทางราชการหรือไม่ครับ
ขอทราบวีรกรรมเด็ดๆตอนที่เรียนที่มทสได้ไหมคะ
วีรกรรมเด็ดๆ ผมเคยมีวงดนตรีเนาะ ชื่อวงมะนาวต่างดุษ เป็นของชมรมดนตรีก็เป็นวงอะคูสติกนะครับ เป็นการรวมกันรวมตัวกันของเพื่อนๆนี่แหละครับ ตอนนั้นมี มทสก็จะมีปัญญาชนคนดนตรีเนาะ เป็นเวอร์ชันแรกๆแหละ เวอร์ชันหนึ่งหรือเวอร์ชันสองอ่ะ น่าจะเวอร์ชันแรกๆเลยฮะ ที่เล่นเพื่อนๆก็ก๊วนเดียวกันก็แบบเฮ้ยเรามาลองส่งวงประกวดดีไหมอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็เลยไม่รู้จะคิดชื่ออะไรดีก็มะนาวต่างดุษนี่แหละ ไอ้เป็นคนจำง่าย ใช่ครับ แล้วก็ ผมเป็น ประธานชมรมรักบี้คนแรกของมทสนะ ใช่ เป็นผู้ก่อตั้ง จริงๆแล้วผมมีพื้นฐานสมัยเด็กๆ พอ มาอยู่มหาลัยเราก็อยากจะมีชมรมรักบี้ขึ้นมานะครับอ่าก็ทราบว่าบุคลากรของเราก็คือพี่บัลลังก์กิจจันแดงพี่แท่นเป็นอดีตทีมชาติรักบี้ของประเทศไทยเรานี่แหละครับก็เลยติดต่อท่านมาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาก็ได้กำเนิดชมรมรักบี้ขึ้นมาแล้วก็เราเคยได้ผ่านรอบคัดเลือกของภาคอีสานเข้าไปแข่งรอบสุดท้ายที่มหาลัยเชียงใหม่ด้วยในสมัยนั้นนะก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำอยู่ครับผมครับ
อยากทราบว่ารู้จักกับสมาคมเทคโนโลยีสุรนารีหรือว่าสมาคมศิษย์เก่ามทสมาบ้างไหมคะ
ก็ทราบอยู่ฮะพอดีผมติดตามทาง Facebook ก็ ทราบความคืบหน้าของสมาคมอยู่ตลอดแล้วก็ผมเคยได้บัตรของสมาคมด้วยนะที่ส่งให้ไปที่บ้านน่ะของสมาคมบัตรสมาชิกอ่ะบัตรสมาชิกอ่ะใช่ผมก็ได้จดหมายไปที่บ้านเลยแล้วผมก็ติดตาม
บัตรสมาชิก ค่ะ
ในโซเชียลมีเดียนี่แหละครับ
พี่อ้นค่ะอยากฝากอะไรถึงสมาคมไหมคะ
การที่มีสมาคม ศิษย์เก่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้เป็นการ เชื่อมโยงระหว่าง ระหว่างรุ่นเนาะแล้วก็จะเป็น connection นะครับ
ถ้ากรณีที่มีเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าน้องๆค่ะอยากติดต่อสอบถามหรือว่าปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องงานราชการกับพี่อ้นนะคะสามารถให้ช่องทางติดต่อได้ไหมคะ
ได้ครับก็ติดต่อทาง
ค่ะ
ด้านล่างได้เลยครับ อ่า
ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ครับก็ผมก็ เข้าใจว่าหลายๆท่านก็อยากจะรับราชการก็มีเนาะที่ที่เราเรียนสุรนารีก็มีตัวอย่างหลายๆท่านที่มารับราชการด้วยคือถ้าสนใจก็ให้คำแนะนำได้นะครับเพราะว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร ครับผมก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ครับผม ครับ
ต่อได้เลยนะคะ
ด้านล่างได้เลยนะครับ
แล้วก็จบไปกันแล้วนะคะกับการสัมภาษณ์พี่อ้นในวันนี้ค่ะครั้งหน้าสมายจะพาไปตามรอยศิษย์เก่าท่านไหนอีกนะคะสามารถติดตามได้ที่ SUTA-Official ได้เลยค่ะผ่านช่องทาง YouTube ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้พี่อ้นและสมายค่ะขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ